ประกาศแต่งงาน นับเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่รวมผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมมาตลอดสำหรับวู้ดดี้ วุฒิธร มิลินทจินดาพิธีกรระดับแถวหน้าของประเทศ กระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมากฎหมายดังกล่าวก็ผ่านมติเห็นชอบกลายเป็นวาระแห่งชาติที่ทั้งโลกร่วมแสดงความยินดี ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสเจอกับวู้ดดี้ วุฒิธรในงาน Dragonfly Summit สองพันยี่สิบสี่ จึงได้เข้าไปสอบถามความรู้สึกถึงข่าวคราวน่ายินดีดังกล่าวรวมถึงแพลนวิวาห์กับหวานใจโอ๊ตอัครพลที่เฝ้ารอมานานกว่า สิบ ปี รอคอยมา สิบ ปี ก็คอยนับถอยหลังรู้สึกว่ามันมีหลายครั้งที่เราอยู่เบื้องหลัง และเราก็ไม่ได้มีโอกาสเล่าให้คนฟังเพราะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เหมาะสมมาก แต่หลายๆครั้งที่ผู้ใหญ่เขาเรียกเข้าไป และถามว่าต้องการกฎหมายนี้จริงเหรอ มันจะช่วยเหลืออะไรบ้างต้องการกฎหมายนี้เพื่ออะไร ก็ต้องไปอธิบายให้ผู้ใหญ่เขาฟังว่ามันเป็นยังไง ก็คือทุกสมัยที่ผ่านมาเหมือนกับเขามองว่าในวงการเราเป็นเขาก็เรียกเราไปอธิบายก็นึกภาพว่าสิบปีที่ผ่านมาทุกภาคส่วนช่วยเหลือกันมากเลย เพื่อจะให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เราเห็นว่ามีหลายพรรคมีรัฐมนตรีมีนายกหลายคนก็จะผลักดันแต่ก็ตกทุกครั้ง แต่ว่าสามปีที่ผ่านมาผมและเพื่อนๆก็เฝ้าดูลูกของเราคือเราเลี้ยงมาค่อยๆประคับประคองและศึกษาเรื่อยๆว่ามันติดตรงไหนอะไรยังไงก็โชคดีมากเลยว่าเมื่อตอนได้มีโอกาสสัมภาษณ์นายกเศรษฐาก่อนที่ท่านจะได้รับตำแหน่งก็ท้าเลยว่า ถ้าได้เป็นนายกขึ้นมาเรื่องสมรสเท่าเทียมจะให้ผ่านไหมท่านก็อึ้งไปนิดนึงนะแล้วก็บอกว่าโอเคจะทำไปช่วงแรกๆเลยก็ปรากฏว่าทำจริงและมันเกิดขึ้นจริงเมื่อวานก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนทุกฝ่ายทุกพรรคเพราะมีความเกี่ยวข้องหมดเลยนี่ไม่ใช่เป็นกฎหมายของคนคนเดียวที่ทำให้มันเกิดขึ้นแต่เป็นขอ องค์ทุกคนที่รวมพลังกันมาสิบกว่าปีที่ผลักดันให้มันมีกฎหมายฉบับนี้ พอประกาศเราก็อึ้ง คือมันผ่านแล้วหรือเสร็จแล้วหรือเพราะก่อนหน้านี้จะผ่านแล้ว ก็ตกตลอดแต่ครั้งนี้มันผ่านจริงๆแล้วใช่ไหมมันจบแล้วใช่ไหมเพราะหลังจากสว คือในหลวงท่านก็จะทรงลงพระปรมาภิไธยหลังจากนั้นอีกกี่เดือนก็ว่ากันไป มันก็จะกลายเป็นกฎหมาย ส่วนเรื่องแต่งงานคือแพลนเรื่อยๆเลย แต่แฟนผมจะไม่คุยเลยเรื่องนี้ผมก็จะบอกว่ามันยังไม่ผ่านอย่าเพิ่งคุยเขาก็บอกว่าที่รักไออยากแต่งแล้ว เพราะว่าเมื่อปี สองพันสิบสี่ เราแต่งกันลับๆให้กาละแมเป็นพิธีกร ตอนนั้นเราเก็บเป็นข่าวเงียบไม่เผยแพร่ภาพจนกระทั่งภาพหลุดก็เลยต้องเปิดข่าวตั้งแต่เขามีการปรับเปลี่ยนรัฐบาลก็ได้สัญญามาว่ากฎหมายนี้น่าจะถูกดันให้ผ่าน เราก็เลยคิดเลยว่าเดี๋ยวจะฮันนีมูนที่ไหนคิดไปไกลมากเลย แต่ก็คิดไว้แล้วว่าแต่งแบบไหนคอนเซ็ปต์เป็นยังไงชุดจะเป็นยังไง ผมคิดเองหมดเลย wedding planner เองส่วนโอ๊ตไม่ทำอะไรเลยไม่ดูไม่สนใจแต่ก็มาถามว่าแล้วไม่ถามเขาเลยหรือว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาเราก็บอกว่าก็อยู่ไม่พูดนี่อยู่ก็ไม่มีสิทธิ์จะมานั่งเถียงแล้วก็เอาตามนี้ไปแล้วกันผมพูดผ่านสื่อเลยนะว่างานนี้เขาไม่มีสิทธิ์แก้เพราะเป็นตามที่ผมกำหนดแล้วแต่ถ้าเพิ่มเติมก็ได้ เรื่องจดทะเบียนคาดว่าจะได้มีโอกาสจดทะเบียนน่าจะเป็นช่วงคริสต์มาสก็เป็นสิ่งที่ล่าสุดอัปเดตมา ถ้าจดคริสต์มาสก็แปลว่าจากเดิมที่ตั้งไว้ว่าจะแต่งสิ้นเดือนพฤศจิกายนเพราะเป็นเดือนเกิดก็เลยจะ move ไปเป็นต้นปีหน้านี่ยังไม่ได้บอกโอ๊ตด้วยนะรู้สึกวันศุกร์เสาร์จะเป็นวันที่สิบมกราคมถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าโรงแรมสถานที่เราล็อกไว้แล้วก็ไม่ห่วงแล้วรู้ไหมว่าตั้งแต่เขาประกาศออกทุกโรงแรมเกจองแต่งกันทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ซึ่งเราเป็นคู่ที่ยี่สิบห้ามีชายชายหญิงหญิงชายหญิงเยอะมากตกใจมากกว่ากฎหมายนี้ออกมาแล้วจะมีคนออกมาแต่งงานเยอะมากๆและเราก็รู้สึกว่าโชคดีที่เราจองก่อนไม่งั้นเราจะไม่ทันแน่นอน ไม่อยากจะบอกว่าเป็นงานแห่งปีมันจะดูเป็นการบ่นตัวเองแต่งานผมก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วแต่ผมไม่อยากให้เวอร์อยากให้ทุกคนประทับใจเรามีเพื่อนในวงการเยอะอยากให้ทุกคนมาร่วมงานมีความสุขอาหารต้องอร่อย entertain ให้ถึงปาร์ตี้ถึงเช้าเรื่องงบก็เอาเงินที่เก็บในรอบยี่สิบปีเทหมดเลยเรามีบัญชีสำรองที่ชอบเก็บเงินไว้คิดว่าจะเอามาใช้หมดเลย ถามว่าเกินหนึ่งร้อยล้านไหมเราไม่ขอคุยตัวเลขดีกว่าขอเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนจะได้มีโอกาสสัมผัสอย่าง happy แน่นอนไม่อยากให้มองเป็นตัวเลขว่าลงทุนเท่าไหร่เอาเป็นว่าเราทุ่มจริงๆมันคุ้มนะทำให้ทุกคนมีความสุขแต่ผมคิดว่าคงแต่งตัวไปเรียบง่าย แต่งานแต่งก็คงมีประมาณสิบชุด ผมบอกแค่สองวัน แต่จริงๆจะจัดเจ็ดวันทุกคนบอกว่าให้ทำเหมือนอินเดียเลยแต่เจ็ดวันจะเป็นเจ็ดทีม แต่คิดว่าจะเป็นสองงานใหญ่ที่ออกสื่อก็คิดมาปีหนึ่งแล้วแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆในหัว ตอนนี้ภาพมันค่อนข้างชัดแล้วว่าจะมีงานแต่งจดทะเบียนอันอื่นจะเติมทีหลัง